สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถกระบะราคาถูกมานำเสนออีกแล้วนะครับคันนี้นะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ 2.4e นะครับ สวยมากๆนะครับ สีขาวคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ เป็น 2.4e นะครับ ราคาเพียง 460,000 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะรถเพิ่งเข้ามาถึงนะครับ เป็นรถปี 2016 นะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 465,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับ เป็นตัวสูงนะครับ เป็น Prerunner Smart Cab นะครับ สีขาวนะครับ ปี 2016 นะครับ ผ่อนเพียง 8-9 พันเท่านั้นนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ Toyota Revo สีขาวแคปคันนี้นะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ ไฟหน้า multi-reflector นะครับ กระจังหน้าโครเมียมแบบ 3 เส้นนะครับ พร้อมคิ้วฝากระโปรงนะครับ สวยมากคันนี้นะครับ 465,000 บาทเท่านั้นนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ ยางปี 20 นะครับ ไฟตัดหมอกครบๆเลย เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ขอบ 16 นะครับ มาพร้อมยาง Nitto นะครับ 420 นะครับ โอ้โห แค่ยางก็คุ้มแล้วคันนี้นะครับ 460,000 นะครับ 5,000 บาทนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวฝั่งมาครอบด้วยโครเมียมนะครับ พร้อมคิ้วกันสาดนะครับ ติดฟิล์มให้รอบคันเรียบร้อยนะครับ บานหน้า 60 นะครับ บานข้าง 80 น่าจะเหมือนใส่ประหลอดมาด้วยนะครับ เพราะว่าเงามากๆนะครับ มือเปิดคันนี้นะครับ เป็นโครเมียมนะครับ สวยงามมากๆ มีกันรอยด้วยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ รถกระบะ Prerunner นะครับ แคปตัวสูงนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ นี่นะครับ ด้านข้างก็จะมีชายบันไดมาให้นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ด้านท้ายนะครับ ฝากระบะนะครับ มีมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ พร้อมไฟเบรกนะครับ ดวงที่ 3 นะครับ ไฟเบรกไฟท้ายหลังเป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็เป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ กันชนของคันนี้นะครับ เป็นโครเมียมนะครับ นี่คาดด้วยสีดำด้านนะครับ เป็น 2.4e นะครับ Hilux Revo ปี 2016 นะครับ ตัว Max Liner นะครับ เป็น Max Liner 0 Toyota แท้เลยนะครับ ผ่านการใช้งานมาบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับ เพราะว่ารถ เป็นรถบุคคลนะครับ เลขไมล์เพียง 110,000 เท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับ 2.4e นะครับ Prerunner ตัวสูงสีขาวนะครับ ต้องขออภัยนะครับ บางมุมเพราะว่าที่ยืนค่อนข้างแคบนะครับ นี่นะครับ เป็นล้อแม็กนะครับ มาพร้อมยาง Nitto นะครับ ปี 20 เลย สวยงามมากๆนะครับ แค่ยางก็ หลายหมื่นนะครับคันนี้นะครับ ใครได้คันนี้ไปคุ้มมากๆนะครับ ราคาเพียง 460,000 นะครับ 5,000 บาทนะครับ เป็นตัวสูงนะครับ มีโป่งนะครับ โป่งล้อหน้า โป่งล้อหลังนะครับ ถูกกฎหมายนะครับ ผลิตออกมาตรงรุ่นเลยนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับกันสาดรอบคันนะครับแล้วก็ฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ แผงประตูนะครับเป็นสีดำนะครับหุ้มด้วยผ้าสีน้ำตาลแบบนี้นะครับแล้วก็คาดสีดำด้านบนนะครับตรงนี้นะ 2.4e ปี 16 นะครับราคา 465,000 บาทนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับพร้อมเซ็นทรัลล็อกนะครับตัวปรับเลนกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวคอนโซลนะครับเป็นคอนโซลหนังสีดำนะครับ สวยงามมากๆนะครับสลับกับสีเทานะครับตรงที่ครอบช่องแอร์เป็นเส้นยาวไปถึงด้านซ้ายเลยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนัง3ก้านนะครับแบบ multifunction นะครับตรงรุ่นของ Toyota เลยนะครับ เดี๋ยวได้ดูใกล้ๆนะครับพวงมาลัยนะครับไม่มีถลอกนะครับผ่านการใช้งานน้อยมากๆนะครับเป็นรถป้ายแดงนะครับมือเดียวนะ เลขไมล์แท้นะครับ 110,000 กิโลนะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับเป็นเกียร์ manual นะครับสวยงามมากๆครับคันนี้เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงวิทยุนิดนึงนะครับ วิทยุอันนี้เป็นวิทยุแท้เดิมโรงงานนะครับก็จะเป็นจอสัมผัสนะครับ มีพอร์ต USB นะครับ นี่นะครับครบๆเลยใช้งานง่ายนะครับใส่ CD ก็ได้นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นระบบแอร์แบบ manual นะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ ก็มีปรับทิศทางนะครับปรับความแรงแล้วก็ปรับความเย็นนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมี power outlet มาให้2ช่องนะครับมีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะครับคุ้มมากๆนะครับสำหรับรถกระบะตัวสูงนะครับราคาเพียง 465,000 บาทนะครับเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับ มาพร้อมลูกเล่นเช่นเดิมนะครับของ Toyota ก็จะมีโหมด Eco นะครับแล้วก็ Power Mode นะครับ ทำให้อัตราการตอบสนองของคันเร่งดีขึ้นนะครับพร้อมประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวเบาะของคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าสีแท้เดิมตรงรุ่นศูนย์โรงงานเลยนะครับ ตัวเบาะนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับเป็นเบาะใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับเป็น smart cab นะครับมีลำโพง4จุดนะครับ พร้อม tweeter นะครับตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับระบายความร้อนได้ดีนะครับ บางทีเราใช้รถนะฮะจอดตากแดดอะไรอย่างนี้นะครับเรากลับมาขึ้นรถใหม่ก็จะไม่ร้อนนะครับ ตัวเบาะผ้าอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับแท้ศูนย์โรงงานนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับ ตัวเบาะใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับใครที่กำลังมองหานะครับรถกระบะนะครับแคปยกสูงนะครับ ที่นี่เลยเพชรยนต์นะครับ 465,000 บาทนะครับฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับคันนี้นะครับตัว ครอบบันไดก็เป็นสีดำด้านนะมีโลโก้โตโยต้าให้เรียบร้อยนะครับอันนี้รถเพิ่งเข้ามาถึงบริษัทเพชรยนต์นะครับตัวห้องเครื่องแห้งสนิทนะครับสำหรับ Toyota Revo คันนี้นะครับเป็นปี 2016 นะครับราคา 465,000 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับรถกระบะไว้ใช้งานนะครับ Revo ยกสูงนะครับ มีทั้งล้อแม็กมีทั้งยาง Nitto นะครับฟิล์มรอบคันนะครับกันสาดประตูมือเปิดโครเมียมนะครับข้อกระจกโครเมียมบันไดข้างนะครับ มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับคันนี้เป็น 2.4e ปี 16 นะครับราคา 465,000 บาทนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์นะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลย ที่เบอร์ 0626407776 นะครับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ก็รถกระบะนะครับราคาถูกมากๆนะครับผ่อน 8-9 พันเท่านั้นนะครับใครที่ติดตามช่องอยู่ก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ